ผู้หญิงคนหนึ่งหายตัวไปอย่างตื่นตระหนก เพิ่งจะโยนวัตถุลึกลับในมือของเธอลงแม่น้ำ พยายามทำลายหลักฐาน แต่ในวินาทีถัดไปมีเงาขนาดใหญ่เคลื่อนไหวใต้ผิวน้ำ ใครจะคิดว่า สัตว์ประหลาดที่ควรจะสูญพันธุ์ไปเมื่อหลายล้านปีที่แล้ว ไทรเซราทอปส์ กลับปรากฏตัวขึ้นอย่างประหลาดในสนามรบเวียดนาม ปี 1968 นี่คือภาพยนตร์สยองขวัญ แนววิทยาศาสตร์เรื่องใหม่ล่าสุดในปี 2025 สงครามดึกดำบรรพ์ ในฐานะที่เป็นภาพยนตร์บีระดับต้นทุนต่ำ มันพึ่งพาความรู้สึกกดดันที่ทำให้หายใจไม่ออก คะแนนกลับสูงกว่าภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์ที่ออกฉายในปีเดียวกัน Jurassic World การเกิดใหม่ เผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์โลก อาวุธร้อนสมัยใหม่ที่มนุษย์ภูมิใจ จะสามารถหยุดมันได้จริงหรือ ภาพยนตร์เรื่องนี้ให้คำตอบที่โหดร้ายที่สุด เรื่องราวย้อนกลับไปที่ปี 1968 สงครามเวียดนามกำลังรุนแรง หน่วยลาดตระเวนงูเห่าของกองทัพสหรัฐกำลังปฏิบัติภารกิจในป่าทึบที่น่ากลัว จู่ๆก็ถูกสัตว์ประหลาดที่ไม่ทราบชื่อโจมตีอย่างบ้าคลั่ง สถานที่เกิดเหตุสลดใจเกินจะบรรยาย สมาชิกหน่วยคนสุดท้ายพยายามยกปืนต่อต้าน แต่เขาจนถึงวินาทีสุดท้ายก่อนตาย ก็ไม่รู้เลยว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดประเภทไหน หลังจากที่สำนักงานใหญ่ติดต่อกับหน่วยงูหลามไม่ได้เลย จึงตระหนักว่าสถานการณ์ร้ายแรง ตัดสินใจส่งทีมที่ดีที่สุดไป หน่วยลาดตระเวนแร้งไปทำการสอบสวน หน่วยนี้เพิ่งกลับมาจากแนวหน้า ยังไม่มีเวลาหายใจ ก็ได้รับภารกิจอันตรายที่ต้องลึกเข้าไปในแนวศัตรู คืนนั้น หัวหน้าหน่วยเบคพาทีมขึ้นเฮลิคอปเตอร์ ลงไปในป่าดงดิบที่เป็นจุดหมาย หลังจากลงจอดสมาชิกหน่วยแยกย้ายกันค้นหา เบคก็พบ รอยเท้าที่ใหญ่ผิดปกติในโคลน การค้นหาต่อมาทำให้ทุกคนขนลุก มีคนเก็บขนขนาดยักษ์ที่ยาวกว่ามือออกมาได้ ยังมีคนเหยียบเข้าไปในกองอุจจาระ ปริมาณที่น่าทึ่งนั้นเกินกว่าช้างไปมาก ไม่นานหลังจากนั้น พวกเขาพบเป้ที่หน่วยลาดตระเวนที่หายไปทิ้งไว้ ข้างในมีการกล่าวถึงสถานที่ลึกลับ สถานีวิจัยหมายเลข 4 และที่โหพื้นเต็มไปด้วยปลอกกระสุนขนาด 5.56 มิลลิเมตร แสดงให้เห็นว่าที่นี่เคยเกิดการต่อสู้ที่รุนแรง ที่แปลกคือ ที่กลับไม่พบศพเลยแม้แต่ศพเดียว เบคมีลางสังหรณ์ถึงอันตราย เขาสั่งให้หน่วยลาดตระเวนเคลื่อนที่ไปยังทิศทางของสถานีวิจัยอย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตาม พวกเขาเพิ่งเข้าสู่ป่าทึบ รอบๆมีเสียงร้องที่น่าขนลุกดังขึ้นเป็นระยะ ในเงาของป่าดูเหมือนจะมีสัตว์ร้ายซ่อนอยู่มากมาย เส้นประสาทของสมาชิกในหน่วยตึงเครียดถึงขีดสุด เพื่อความปลอดภัยเบคส่งสัญญาณให้ทุกคนหยุดเดินหน้า ยืนเฝ้าระวังอยู่กับที่ แต่ในขณะที่เขากำลังมองสถานการณ์ผ่านกล้องส่องทางไกล ความน่ากลัวที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้นขึ้น ต่อหน้าพลังที่เหนือกว่า มนุษย์ไม่มีที่ให้ต่อต้าน หัวหน้าหน่วยเบคถูกแรงที่น่ากลัวดึงเข้าไปในป่าทึบในทันที ความเร็วสูงจนสมาชิกในหน่วยไม่มีโอกาสได้ยิง ในระหว่างการลากที่บ้าคลั่ง เบคใช้สัญชาตญาณมืออาชีพในการเหนี่ยวไกอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งกระสุนหมด จึงสามารถหลุดพ้นจากการพันธนาการของสัตว์ประหลาดได้อย่างยากลำบาก เมื่อสมาชิกในหน่วยมาถึง สัตว์ประหลาดนั้นได้หายเข้าไปในความมืดแล้ว แม้ว่าเบคจะมองไม่เห็นรูปลักษณ์ที่แท้จริงของมัน แต่เขามั่นใจว่านี่ไม่ใช่เสือแน่นอน ถึงกระนั้น หน่วยแรงยังคงตัดสินใจที่จะปฏิบัติภารกิจ เพราะกลุ่มคนเก่งนี้ไม่เคยถอย พวกเขาตัดสินใจที่จะตรงไปยังสถานีวิจัยหมายเลข 4 บนแผนที่ สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือ ภายใต้การนำของทหารหญิงเวียดนามคนหนึ่ง หน่วยพิเศษของโซเวียตกำลังตามมาด้วยเช่นกัน เป้าหมายของชาวโซเวียตคือหน่วยเกาะนกแร้ง แต่พวกเขาก็พบว่าอย่างรวดเร็ว ในป่าดงดิบนี้ยังมีนักล่าชนิดที่ 3ทหารโซเวียตคนหนึ่งที่เดินอยู่ท้ายแถวหายไปในเงาต้นไม้ทันที เมื่อเพื่อนร่วมทีมโซเวียตกลับมา พวกเขาเห็นเพียงรอยเลือดที่น่าสยดสยองอยู่บนพื้น และศพที่ขาดส่วนของสมาชิกทีม ชาวโซเวียตที่ไม่รู้ความจริง ได้โยนความผิดนี้ทั้งหมดไปที่ชาวอเมริกัน อีกด้านหนึ่ง หน่วยเบคพบฟันขนาดใหญ่เท่ากับฝ่ามือระหว่างทาง นี่ยิ่งยืนยันความคิดของพวกเขาว่าในป่านี้มีสัตว์ประหลาด ต่อมา พวกเขาพบทางเดินมืดที่ตรงไปยังสถานีวิจัย หลังจากเข้าไปในถ้ำแสงจากไฟฉายของทุกคนส่องไปที่ศพที่เน่าเปื่อยอย่างมากหลายศพ นั่นคือศพของหน่วยงูที่หายไปก่อนหน้านี้ ขณะที่ทุกคนกำลังกลั้นหายใจสังเกตบาดแผลอยู่ เสียงบดฟันหนักๆดังมาจากด้านหลังทันที มีเหตุการณ์ที่ด้านหลัง ทุกคนไม่คาดคิดมาก่อน ผู้ที่โจมตีพวกเขาคือไดโนเสาร์ที่สูญพันธุ์ไปนานนับล้านปี และถ้ำนี้ก็คือรังของพวกมัน เมื่อเผชิญหน้ากับไดโนเสาร์ที่พุ่งออกมาอย่างบ้าคลั่ง หน่วยจึงเปิดฉากยิงเต็มที่ ในช่วงเวลานั้นเปลวไฟจากปืนทำให้ถ้ำสว่างเป็นสีแดง แต่จำนวนสัตว์ประหลาดนั้นมากเกินไป พวกเขาจึงต้องจุดระเบิดมือเพื่อปกป้องการถอยกลับ ในความยุ่งเหยิง เบคหัวหน้าหน่วยและวอลเตอร์ได้หลงกับหน่วยใหญ่ ทั้งสองคนใช้แรงอย่างเต็มที่ในการปีนออกจากปากถ้ำ ใช้เถาวัลย์อย่างหวาดเสียว หลบหนีการล้อมของไดโนเสาร์ ขณะที่สมาชิกหน่วยอีกกลุ่มเพิ่งออกจากถ้ำยังไม่ทันได้หายใจ ก็มีนักล่าขนาดยักษ์ที่ใหญ่กว่าเฮลิคอปเตอร์ปรากฏขึ้นตรงหน้า ขณะนั้นเบคและอีกคนที่หลงทางมาถึงพื้นที่โล่ง พบว่าที่นี่เต็มไปด้วยกระดูกขาวโพลน ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ มีไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ตัวผู้โตเต็มวัยนอนหลับอยู่กลาง พวกเขาหายใจเข้าลึกๆพยายามเดินออกไปอย่างเงียบๆ โชคดีที่ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ไม่ได้ตื่น แต่โชคร้ายคือ ลูกไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ที่เพิ่งเกิดไม่กี่ตัวพบกับขนมสองชิ้นนี้ เสียงร้องแหลมของลูกไดโนเสาร์ทำให้ราชาแห่งป่าที่หลับอยู่ตื่นขึ้นในทันที วิ่ง เบคและวอลเตอร์วิ่งหนีอย่างบ้าคลั่งในป่าดงดิบ กระสุนปืนไรเฟิลขนาด 5.56 มิลลิเมตรที่ยิงใส่ไดโนเสาร์ทีเร็กซ์เหมือนกับการเกา ที่แปลกประหลาดที่สุดคือ ไดโนเสาร์ตัวเมียที่เคยไล่ตามอยู่จู่ๆก็หยุด ขณะที่ทั้งสองคิดว่าหนีรอดมาได้ ไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ตัวผู้โตเต็มวัยที่ดุร้ายกว่ากลับขวางทางหนี ทั้งสองวิ่งหนีจนมาถึงขอบหน้าผา ข้างหน้าเป็นแม่น้ำที่ลึกไม่เห็นก้น ข้างหลังคือสัตว์ประหลาดที่คอยเอาชีวิต ในสถานการณ์ที่ไม่มีทางออก เบคจับมือวอลเตอร์แล้วกระโดด ลงไปในกระแสน้ำเย็นเฉียบ การตกลงไปในแม่น้ำทำให้วอลเตอร์หมดสติ และไดโนเสาร์ตัวนั้นกลับแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการว่ายน้ำที่น่าทึ่ง ว่ายไปยังฝั่งตรงข้ามอย่างรวดเร็ว โชคดีที่ทั้งสองไม่ได้ถูกพบ ในขณะนั้นมีผู้หญิงลึกลับคนหนึ่งชื่อโซเฟียปรากฏตัว ช่วยเบคในการช่วยเพื่อนร่วมทีม ที่แท้เธอเป็นผู้รอดชีวิตจากสถานีวิจัย และเสียงคำรามที่ดังมาจากหน้าผาอีกฝั่ง ก็คือเสียงของครอบครัวไทแรนโนซอรัสที่เรียกข้ามแม่น้ำ ฝั่งตรงข้ามคือแม่ของไทแรนโนซอรัส พวกเขาคือคู่ชีวิต แม่พาลูกไปด้วย พ่อออกไปหาอาหาร ถ้าพ่อไม่อยู่บ้าน แม่ก็ต้องพาลูกออกไปหาอาหาร ดังนั้นพ่อจะทำทุกวิถีทางเพื่อกลับไปหาครอบครัว ตอนนี้เราปลอดภัยแล้ว โซเฟียพาสองคนกลับไปที่สถานีวิจัยหมายเลข 4 ที่นี่กำแพงคอนกรีตเสริมเหล็กชั่วคราวกันไม่ให้สัตว์ประหลาดเข้ามา เบคเต็มไปด้วยคำถามในใจ ทำไมสัตว์ประหลาดที่สูญพันธุ์ไปนาน นับล้านปีถึงกลับมา ที่นี่ใช้ทำอะไร แล้วทำไมข้างนอกถึงมีสัตว์ประหลาด โซเฟียสารภาพ เธอและสามีเคยได้รับมอบหมายจากแม่ทัพบอโลคินแห่งโซเวียต ให้มาพัฒนารถชนอนุภาคที่นี่ ไม่คาดคิดว่าการทดลองจะควบคุมไม่ได้ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเปิดช่องโหว่แห่งกาลเวลาไปยังยุคดึกดำบรรพ์แม่ทัพบอโลคินเพื่อปกปิดความจริงและยึดข้อมูลไว้คนเดียวฆ่าล้างทีมวิจัยทั้งหมด โซเฟียเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว เบครีบขอความช่วยเหลือจากสำนักงานใหญ่ผ่านวิทยุ อย่างไรก็ตามผู้บังคับบัญชากลับไม่เชื่อคำพูดเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดของเขา แม้กระทั่งหัวเราะเยาะเขาว่าเขาอาจจะกินเห็ดพิษแล้วเกิดภาพหลอน ไม่มีการขอความช่วยเหลือ ทั้ง3คนจึงต้องออกเดินทางไปยังป่าดงดิบ เพื่อค้นหาสมาชิกหน่วยที่หายไป ในขณะเดียวกัน สมาชิกหน่วยอีกด้านกำลังเคลื่อนที่อยู่ในเขตแดนของไดโนเสาร์กินพืช พยายามไปยังสถานีวิจัยเพื่อรวมตัวกัน อย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขามาถึงพื้นที่โล่ง กลับถูกหน่วยลาดตระเวนของโซเวียตซุ่มโจมตี ขณะที่ทั้งสองฝ่ายกำลังยิงต่อสู้กันอย่างดุเดือด ท้องฟ้าจู่ๆก็มืดลง จักรพรรดิแห่งท้องฟ้าในยุคก่อนประวัติศาสตร์อย่างไดโนเสาร์ปีกได้จ้องมองไปที่เหยื่อบนพื้นดินกลุ่มนี้ ทั้งสองฝ่ายถูกบังคับให้หยุดยิงและหันไปยิงที่ท้องฟ้า ไดโนเสาร์ปีกมีความเร็วสูงมาก ทหารโซเวียตคนหนึ่งถูกปากขนาดใหญ่แทงทะลุในทันที กลายเป็นอาหารว่างของไดโนเสาร์ปีกในทันที ในขณะที่ไดโนเสาร์ปีกกำลังกินอาหาร สมาชิกหน่วยต่อสู้ไปพร้อมกับถอยกลับ ในที่สุดก็ได้รวมตัวกับเด็กทั้ง3คนที่ขอบป่าดงดิบ อย่างไรก็ตาม ความสุขจากการรวมตัวของกองกำลังใหญ่ยังไม่ยาวนาน เสียงคำรามที่น่าขนลุกก็ดังขึ้นรอบๆ โซเฟียหน้าซีด เธอรู้ตัวว่า กลุ่มนักล่าที่อันตรายที่สุดไดโนเสาร์ขาเหยียบ ได้ล้อมพวกเขาไว้แล้ว พูดจบรูปร่างที่ว่องไวจำนวนมากก็ทะลุผ่านเงาต้นไม้ ได้เริ่มการโจมตีที่ร้ายแรง กลุ่มนักล่าจากยุคก่อนประวัติศาสตร์นี้ไม่เพียงแต่ยึดพื้นที่บนพื้นดิน แต่ยังเรียนรู้ที่จะโจมตีจากยอดต้นไม้ที่หนาแน่น จำนวนมากจนทำให้รู้สึกตกใจ แม้ว่าพวกมันจะมีขนาดเล็กแต่ยิงหนึ่งนัดก็สามารถจัดการได้ แต่ความเร็วที่รวดเร็วทำให้ไม่สามารถป้องกันได้ ในความยุ่งเหยิง ทหารที่ได้รับบาดเจ็บคนหนึ่งกลับถูกกลากเข้าไปในที่มืดอย่างเงียบๆ หน่วยเบกรีบตามเสียงไป และทหารคนนั้นก็ไม่ได้รอให้โชคชะตากำหนด เขาพยายามลุกขึ้น โดยมีเพียงไม้แท่งหนึ่งและมีดสั้น ต้องเผชิญหน้ากับไดโนเสาร์ที่โลภมากถึง4ตัวในเวลาเดียวกัน ทหารใช้แขนของเขาป้องกันกรงเล็บที่พุ่งเข้ามาอย่างเต็มที่ หันหลังใช้มีดสั้นฟันมันตาย อย่างไรก็ตามสิ่งที่แปลกคือ เหลือเพียงที่เตรียมจะล้อมรอบ แต่จู่ๆมันกลับเหมือนรู้สึกถึงสิ่งที่น่ากลัวกว่ามา มันไม่หันหลังและวิ่งเข้าป่าทึบ ทหารยังคิดว่าความกล้าหาญของตนทำให้มันหนีไป กำลังคิดจะจุดบุหรี่เพื่อคลายความตื่นเต้น แต่กลับไม่รู้ว่าความตายอยู่ข้างหลัง ที่แท้นี่คือแหล่งที่น่ากลัว สัตว์ประหลาดขนาดใหญ่กว่าที่มีสติปัญญาสูงกว่า มันฉับพลันเปิดท้องทหาร มันฉลาดถึงขนาดรู้ว่าจะต้องเงียบเมื่อเบคและคนอื่นเข้ามาใกล้ ทหารที่ใกล้ตายเพื่อเตือนเพื่อนร่วมทีม ใช้แรงสุดท้ายฟันสัตว์ประหลาด ยิงได้เลย แม้ว่าเบคและคนอื่นจะเปิดไฟเต็มที่ แต่ก็ยังถูกสัตว์ประหลาดที่เจ้าเล่ห์นี้หลบหนีไปในความมืด เพื่อนร่วมทีมที่บาดเจ็บสาหัสรู้ดีว่าตนมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน เพื่อไม่ให้เป็นภาระกับทุกคน เขาเลือกที่จะอยู่ประจำที่สถานีวิจัยเพื่อป้องกันหลัง ขณะที่เบคและคนอื่นๆขึ้นเรือไม้เพื่อถอนตัว เสียงระเบิดที่ดังกึกก้องมาจากทิศทางของสถานีวิจัย ทหารเลือกที่จะตายร่วมกับกลุ่มสัตว์ประหลาดนั้น เมื่อฟ้าสาง โซเฟียเปิดเผยแผนการบ้าคลั่งของแม่ทัพบอลโลคินต่อทุกคน หากไม่ทำลายเครื่องชนอนุภาคที่ไม่เสถียรนั้น ช่องโหว่แห่งกาลเวลาจะพังทลายอย่างสิ้นเชิง เบคบอกกับสมาชิกในหน่วย นี่ไม่ใช่แค่ภารกิจในสงครามเวียดนามอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการอยู่รอดของอารยธรรมมนุษย์ทั้งหมด เบคตั้งใจจะเรียกเครื่องบินทิ้งระเบิดเพื่อจัดการให้เสร็จสิ้น แต่โซเฟียส่ายหัวด้วยความตกใจ ทันทีที่เครื่องชนอนุภาคถูกทำลายอย่างรุนแรง ช่องโหว่ที่พังทลายจะพุ่งออกไปทั่วโลกเหมือนดังดอกไม้ไฟ กล่าวอีกนัยหนึ่ง ระเบิดลูกนี้จะกลายเป็นการโจมตีทางกาลเวลาในระดับโลก แล้วเราควรทำอย่างไรดี ต้องตัดการจ่ายพลังงาน จะทำอะไร ก็คือถอดปลั๊กออก นี่หมายความว่าพวกเขาต้องเข้าไปในค่ายศัตรูด้วยตัวเอง ปิดเครื่องด้วยมือ อย่างไรก็ตาม ขณะที่หน่วยกำลังเดินตามแม่น้ำ กลุ่มไทรแอเซราทอปส์ที่ริมฝั่งซัดเดลีดูกระสับกระส่าย ราวกับรู้สึกถึงอันตรายที่ทำลายล้างกำลังจะมาถึง ขณะที่สมาชิกในทีมคิดว่าการอยู่บนเรือปลอดภัย ใต้แม่น้ำมีการเคลื่อนไหวแปลกๆ จู่ๆสัตว์ประหลาดที่โผล่ขึ้นมาจากใต้แม่น้ำทำให้ทุกคนหยุดหายใจ โชคดีที่ สัตว์ยักษ์ตัวนี้ไม่มีความสนใจในมนุษย์ที่เล็กน้อย เป้าหมายที่แท้จริงของมันคือไทรแอเซราทอปส์ที่สดและฉ่ำที่ริมฝั่ง ใช้โอกาสในช่วงการล่าที่เกิดขึ้นในยุคก่อนประวัติศาสตร์นี้ หน่วยภายใต้การนำของโซเฟีย ในที่สุดก็มาถึงขอบของฐานเครื่องชนอนุภาค ป่าที่นำไปสู่จุดหมายถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาที่มองไม่เห็นแม้แต่ปลายนิ้ว ในหมอกควัน กลุ่มไดโนเสาร์เทเรนซอรัสที่ยากจะจัดการได้เริ่มโจมตีอีกครั้ง เผชิญกับการโจมตีจากทุกทิศทาง หน่วยถูกโจมตีจนแตกพ่าย ในช่วงเวลาสำคัญ ทหารคนหนึ่งคำรามและพุ่งเข้าไปในฝูงไดโนเสาร์ ใช้ชีวิตของเขาเพื่อสร้างพื้นที่ให้เพื่อนร่วมทีมถอยกลับ ในช่วงเวลาสุดท้ายที่กระสุนหมด เขาทิ้งกระสุนสุดท้ายไว้ให้กับตัวเอง จะไม่ยอมเป็นอาหารของสัตว์ประหลาด ในช่วงเวลาที่มืด เบคพาทีมที่เหลือรอดไปถึงศูนย์กลางของฐาน ที่นั่น พวกเขาได้ช่วยชีวิตทหารโซเวียตสองคนที่กำลังจะถูกประหาร ทหารทั้งสองคนได้เห็นแม่ทัพบอโลคินฆ่าคนอย่างไร้ความปราณี กับสภาพที่ไดโนเสาร์ครองเมือง ตัดสินใจหันมาร่วมมือกับเบค ร่วมกันหยุดยั้งหายนะแห่งกาลเวลา ในขณะเดียวกัน ผู้ใต้บังคับบัญชาของแม่ทัพบอโลคินทำผิดพลาดที่ร้ายแรงที่สุด พวกเขาได้ฆ่าไดโนเสาร์ไทแรนโนซอรัสตัวเล็กตัวหนึ่ง แม่ไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ที่โกรธจัดพุ่งเข้ามาในทันที เครื่องจักรสงครามหนักหลายตันนี้พุ่งชนไปทั่วฐาน รถถังและรถเกราะถูกเหยียบย่ำจนแหลกละเอียดราวกับของเล่นภายใต้ความโกรธของเธอ ฐานกลายเป็นทะเลเลือด แม่ทัพบอโลคินหนีเข้าไปในห้องทดลองอย่างลำบาก พยายามเปิดช่องว่างแห่งกาลเวลาเพื่อหนี เบคและทีมบุกเข้าไปในห้อง โดยไม่พูดพล่ามใช้กำลังยิงกดดันนักวิจัยที่เหลืออยู่ เผชิญหน้ากับบอโลคินที่ไม่ยอมแพ้ เบคทำหน้าตาเย็นชากกระสุนในแมกกาซีนหมด โซเฟียตัดไฟทั้งฐานด้วยมือของเธอเอง เมื่อเครื่องชนอนุภาคหยุดส่งเสียงคำราม ช่องโหว่แห่งกาลเวลาปิดลงชั่วคราวในที่สุด แต่ภัยคุกคามยังไม่หายไป ไดโนเสาร์ขโมยขนาดใหญ่ที่ถูกทำให้ตาบอดข้างหนึ่งนำกลุ่มมาขวางทางออก ในระหว่างการถอนตัวเพื่อนร่วมทีมล้มตายต่อเนื่อง เห็นได้ชัดว่าฝูงไดโนเสาร์กำลังจะไล่ตามทุกคน เบคหัวหน้าหน่วยตัดสินใจครั้งสุดท้าย ครั้งนี้ถึงเวลาที่เขาจะต้องคอยป้องกันท้าย เบคเบี่ยงเบนฝูงไดโนเสาร์ที่บ้าคลั่ง และเฮลิคอปเตอร์ที่มาช่วยในที่สุดก็ทะลุผ่านเมฆลงมา ผู้บังคับบัญชาที่ไม่เชื่อว่าไดโนเสาร์มีอยู่จริง มองดูขโมยไดโนเสาร์ที่อยู่บนพื้นดินเป็นกลุ่ม ก็ถูกทำให้ตกใจจนพูดไม่ออก เมื่อทราบว่าเบคยังอยู่ข้างล่าง และไม่รู้ชะตากรรม ผู้บังคับบัญชาสั่งให้รออยู่ที่เดิม ทันที ปืนกลหนักบนเฮลิคอปเตอร์พ่นเปลวไฟที่โกรธเกรี้ยวออกมา โจมสัตว์นักล่าจากยุคก่อนประวัติศาสตร์ในสายฝนเหล็กจำนวนขโมยไดโนเสาร์เกินกว่าที่ทุกคนจะจินตนาการได้ แม้ว่าเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธจะเปิดไฟเต็มที่ ก็ยากที่จะกดดันสัตว์ประหลาดที่หลั่งไหลเข้ามาเหมือนน้ำทะเล แย่กว่านั้นคือ พวกพญานาคในท้องฟ้าก็เริ่มโจมตีจากด้านบน เฮลิคอปเตอร์กำลังสั่นคลอนในอากาศ เห็นได้ชัดว่ากองกำลังป้องกันกำลังจะพังทลาย ผู้บังคับบัญชาสุดท้ายต้องเลือกอย่างโหดร้าย ระหว่างมิตรภาพในสงครามกับการมีชีวิตอยู่ ตัดสินใจอย่างโหดร้ายยอมแพ้ในการรอคอยเบค สั่งอย่างรวดเร็ว ขณะนี้หัวหน้าหน่วยเบคกำลังติดอยู่ในวงล้อม ตั้งแต่เขาเลือกที่จะอยู่ต่อ เขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมีชีวิตรอดออกจากดินแดนที่ถูกสาปแห่งนี้ ในช่วงเวลาที่ไดโนเสาร์โจมตีเขาและเขี้ยวแหลมแทงเข้าที่เนื้อ เบคยิ้มเยาะและกดปุ่มระเบิด ฝังฐานใต้ดินทั้งแห่งพร้อมกับกลุ่มสัตว์ประหลาดยุคก่อนประวัติศาสตร์ลงในทะเลไฟ โซเฟียและกลุ่มของเธอหนีออกมาจากนรกด้วยเฮลิคอปเตอร์ แต่เมื่อพวกเขาก้มมองไปที่ป่าที่เต็มไปด้วยควัน ใจของทุกคนไม่มีความสุขจากชัยชนะ พวกเขาพบว่า ป่าทั้งหมดในเวียดนามได้กลายเป็นสวรรค์ของไดโนเสาร์อย่างสิ้นเชิง ช่องโหว่แห่งกาลเวลาแม้จะถูกทำลาย แต่ไดโนเสาร์ที่เหลืออยู่ในยุคปัจจุบันได้เริ่มขยายพันธุ์แล้ว ดูเหมือนว่าจากนี้ไป ห่วงโซ่ชีวิตบนโลกจะมีผู้รอดชีวิตที่น่าทึ่งเข้ามา ผลประกอบการของภาพยนตร์เรื่องนี้จะทำให้ค่ายหนังใหญ่ต้องอาย ถ้าบอกคุณอาจไม่เชื่อ คะแนนของมันไม่เพียงแต่สูงกว่าผลงานคลาสสิก Jurassic World การเกิดใหม่ อัตราผลตอบแทนจากการลงทุนยังทำให้มันเหนือกว่า สงครามดั้งเดิมใช้ต้นทุนเพียง 8 ล้านดอลลาร์ทำรายได้ 120 ล้านดอลลาร์ เมื่อเปรียบเทียบกับจูราสสิก แม้ว่าจะมีรายได้ 800 ล้านดอลลาร์ แต่การลงทุนสูงถึง 180 ล้านดอลลาร์ทำให้ผลกำไรของมันต่ำกว่าภาพยนตร์บีระดับเทพเรื่องนี้ แม้ว่าเอฟเฟกต์จะสู้ภาพยนตร์ฮอลลีวูดไม่ได้ แต่ผู้กำกับลูคัสพาร์คแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจอย่างสูง เขายืนยันที่จะไปถ่ายทำในป่าดงดิบที่เวียดนาม เพื่อลดการใช้ฉากหลังสีเขียว ที่น่าชื่นชมยิ่งกว่านั้นคือ เขาอิงจากการค้นพบทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ได้สร้างสรรค์ลักษณะบางอย่างของไดโนเสาร์ที่มีขนได้อย่างแม่นยำ ให้ภาพยนตร์เรื่องนี้มีความสมจริงเพิ่มขึ้น ในขณะที่ยังคงความน่าตื่นเต้น เอาล่ะ วิดีโอนี้ก็จบลงที่นี่ เมื่อเผชิญกับจุดจบเช่นนี้ คุณคิดว่ามนุษย์สามารถอยู่ร่วมกับไดโนเสาร์ได้จริงหรือ ยินดีต้อนรับให้แสดงความคิดเห็นและอภิปราย เราจะพบกันในตอนหน้า